เบสคำสิงห์ทำตามสัญญางานนี้ดูแลน้องชายเป็นอย่างดี ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้บินลัดฟ้าจากกรุงเทพสู่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมีโมเมนต์สุดน่ารักและแฟชั่นที่ดูสวยสะพรึงอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไปถึงที่แล้วก็จัดเต็มทุกลุคเลยทีเดียวค่ะ โดยนอกจากนี้สาวเบสก็เผยให้เห็นโมเมนต์พี่สุดที่รักที่มาดูแลน้องชายอย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์และเพื่อนซี้อีก2คนได้เป็นอย่างดี ตามที่ตัวเองเคยให้สัญญาไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเบสเองก็ดูแฮปปี้มากๆ ถึงขั้นมอบของรักของหวง อย่างกล้องที่สาวเบสเพิ่งซื้อมาใหม่ ให้กับเพื่อนของน้องชายไปถ่ายรูปเล่น พร้อมกันนี้ยังได้แนะแนวทาง การถ่ายภาพยังไงให้ดูดี ให้เหมาะสมกับการทำคอนเทนต์ โดยมีสาวเบสเป็นตัวคอนเฟิร์มขนาดนี้ มั่นใจค่ะว่ายังไงถ่ายรูปออกมาก็ดีอย่างแน่นอนค่ะ ฟันธงได้เลย น่ารักจริงๆนะคะสาวเบสขาช่างเป็นห่วงน้องชายจริงๆ แบบนี้ใครเห็นก็รักตายเลยค่ะ รักน้องมากๆเลยทีเดียว ซึ่งขอชื่นชมสาวเบสจริงๆค่ะว่าทำตามสัญญาตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย ที่เคยไลฟ์กับหนุ่มคนนั้นว่าจะต้องมาดูแลน้องชายและเพื่อนน้องชายเป็นอย่างดี และรักษาสัญญาได้เป็นอย่างดีแบบนี้ ทุกคนก็หลงรักตายเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ต้องรักษาสัญญาพูดอะไรทำจริงใจแมนแบบสุดๆ แบบนี้แหละค่ะ เหมาะสมที่แฟนคลับทั้งรักทั้งหลง รวมไปถึงผู้จัดทั้งหลาย จะมอบงานละคร งานซีรีส์ให้กับสาวเบสไม่ขาดนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการพักผ่อนในครั้งนี้ ก่อนจะกลับมาลุยงานอย่างจัดเต็มอีกนะคะ ขอให้เป็นปีปังๆของสาวเบสตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ